สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีโอกาสได้มาเดินท้องนาของชาวญี่ปุ่นนะคะ เลยขออนุญาตเก็บบรรยากาศนะคะมาฝากเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทุ่งนาของชาวญี่ปุ่นนะคะ ที่ช่วงประมาณเดือนสี่เดือนห้าเนี่ยชาวญี่ปุ่นจะทำนากันนะคะ และช่วงประมาณเดือนหกเดือนเจ็ดเนี่ย เป็นฤดูฝนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ข้าวก็จะเริ่มเขียวนะคะ และก็ช่วงประมาณเดือนประมาณเดือนเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดนะคะ ก็จะเป็นฤดูเก็บเกี่ยวข้าวของชาวญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเดินดูรอบๆบริเวณทุ่งนาของชาวญี่ปุ่นนะคะ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง แล้วก็ภายในทุ่งนาเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เดินเข้ามานิดนึงนะคะ ก็จะเป็นสระบัวนะคะ เห็นไหมคะ ด้านซ้ายมือนะคะ เป็นสระบัวแดงนะคะ คนญี่ปุ่นชอบกินรากบัวนะคะ ซึ่งรากบัวเนี่ยสามารถเอามาทำเป็นเทมปุระนะคะ แล้วก็ทำเป็นโอมิโซชิรุนะคะ อร่อยมากๆเลยทีเดียวค่ะ บริเวณรอบๆนะคะ ท้องนานะคะ ก็จะบรรยากาศประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็จะเขียวไปหมดเลยนะคะ มองไปทางไหนก็จะเขียวไปด้วยต้นไม้ ต้นข้าวนะคะ แล้วก็ที่บ้านหลังนี้นะคะ เหมือนฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เหมือนเขาจะปลูก มะเขือเทศนะคะ แล้วก็เป็นมะเขือ มะเขือม่วงนะคะ เอาไว้นะคะ แล้วก็เห็นข้างๆบ้านเขามีร้านค้าเล็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีอะไร ขายบ้างนะคะ แล้วก็มีอะไรที่เราจะพอจะซื้อกลับบ้านได้บ้างนะคะ อ่า อันนี้เป็นมะเขือเทศนะคะ ด้านในก็จะมีปลูกมะเขือเทศนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะไม่ปลูกกลางแจ้งนะ คนญี่ปุ่นนะคะ คือจะปลูกในเฮาส์นะคะ เพราะว่าป้องกันแมลงได้ดีกว่านะคะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นร้านขายผักที่เมื่อกี้บอกนะคะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยจะปลูกผักเองนะคะ แล้วก็เอามาวางขายนะคะ อย่างนี้ก็จะมีพวกมันฝรั่งนะคะ มะเขือเทศ นะคะ มะเขือนะคะ วางขายนะคะ เป็นแพ็คๆ เป็นถุงๆนะคะ แล้วก็จะมีราคาติดไว้นะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนซื้อนะคะ ก็สามารถหยิบนะคะ แล้วก็เอาตังเนี่ยหยอดใส่กระปุกนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เขาจะมีที่ให้หยอดนะคะ ก็หยอดตังเข้าไปในนี้ได้เลย แล้วก็ ซื้อกลับบ้านได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเดินลัดล้อไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เดี๋ยวสักพักนึงนะคะ จะพาขึ้นไปชมบ้านคนญี่ปุ่นที่อยู่บนภูเขาอีกฝั่งโน้นนะคะ นี้เราเดินลัดเข้าไปในสวนสาธารณะเล็กๆนะคะ ภายในสวนมีหงส์อยู่ด้วยค่ะ เห็นไหมคะ มีหงส์อยู่สามตัว ที่ญี่ปุ่นเพิ่งเคยเห็นหงส์ครั้งแรกนี่แหละค่ะ สวนสาธารณะแห่งนี้นะคะ ช่วงประมาณช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ จะมีดอกคอสโมสวยมากนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมอีกทีนะคะ ระหว่างทางที่เราจะเดินขึ้นไปดูหมู่บ้านคนญี่ปุ่นที่อยู่บนภูเขานะคะ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะคะ ข้างทางก็จะมีดอกไม้นะให้ดูนะคะ ก็มีดอกสีเหลืองสีแดงไม่รู้ชื่อดอกอะไรเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราเดินดูไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เสียดายนะคะ วันนี้ฝนตกก็เลยได้บรรยากาศค่อนข้างจะอึมครึมนิดนึงนะคะ ถ้าวันไหนเนี่ยอากาศดีๆเนี่ยน่าจะได้ภาพสวยๆกว่านี้เยอะเลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวตามป๊าป๊าไปเรื่อยๆค่ะ และแล้วนะคะ เราก็มาถึงที่จะต้องเดินขึ้นไปนะคะ ขึ้นบันไดอีกกี่ชั้นเนี่ย จะเดินไหวไหมเนี่ย อันนี้คือบริเวณทางเดินขึ้นนะคะ เดี๋ยวเดินตามบันไดขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ
นี้เรามองจากข้างบนนะคะ วิวด้านล่างก็จะเป็น เอ่อ ทะเลนะคะ ไม่ใช่ทะเล
ตอนนี้นะคะ เราเดินขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะคะ
まっすぐ行けばいい。
นะคะ บ้านคนญี่ปุ่นนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะมีสวนเล็กๆนะคะ ไว้ปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ เดี๋ยวเราเดินดูไปเรื่อยๆนะคะ ฝั่งขวามือเห็นไหมคะ ก็จะเป็นที่ทิ้งขยะนะคะ วันนี้วันพฤหัสก็จะเป็นพวก ขยะ น่าจะเป็นกล่องนะคะ แล้วก็พลาสติกนะคะ วันนี้ บ้านของคนญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าสร้างบนภูเขานะคะ ก็จะมีทาง เนินลงเขาขึ้นเขาสลับกันไปนะคะ ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบนึงนะคะ อันนี้เรากำลังเดินลงไปข้างล่างนะคะ ไหมคะ ทางค่อนข้างชันนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นพวกจักรยานนะคะ
โอ้โฮทางลงแบบว่าชันมากเลยค่ะ
ต้องระวังนิดนึงนะคะ
車来てる。
บ้านน่ารัก โหทางลงชันมากเลยอ่ะ 自転車はできないのこれขับปั่นจักรยานนี่ไม่ได้เลยหัวทิ่มแน่นอนเลยค่ะ
ที่เรามองเห็นตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นบ่อตกปลานะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ แต่ว่ามีลูกค้าอยู่ประมาณ ห้าหก คนนะคะ ที่ญี่ปุ่นถ้าบ่อตกปลานี่จะคิดเป็นชั่วโมงนะคะ แล้วแต่ว่าชั่วโมงเท่าไหร่นะคะ แล้วแต่ที่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ตอนนี้ฝนก็ยังไม่หยุดตกเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องกลับบ้านแล้วนะคะ เอาไว้คราวหน้านะคะ เราจะพาไปชมที่ต่างๆ แล้วก็นำคลิปสวยๆมาฝากนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ